สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทั้งที่อยู่ที่ลานพระประแดงพลาซ่าแล้วก็ที่รับชมอยู่ที่บ้านด้วยกระผมนายประกาศสิทธิ์กาหะนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับผมวันนี้มาพร้อมกับวงดนตรีลูกทุ่งศรีปทุมลูกทุ่งไทยครับ พร้อมที่จะนำเพลงลูกทุ่งที่มีกลิ่นอายของวัฒนธรรมพื้นบ้านอย่างลิเกไทย มามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทยร่วมกัน ผ่านผลงานเพลงของคุณก๊อตจักรพันธ์พรบุรีธีรโชติครับ กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าเอิงเอ่ยซึ่งเรียบเรียงโดยคุณธีรวัฒน์ปานพุ่มและวันนี้ร่วมถ่ายทอดผลงานเพลงนี้โดยนายธิติพันธ์ชิมพาลีครับขอเชิญทุกคนพบกับวงดนตรีศรีปทุมลูกทุ่งไทยในบัดนี้ครับ
เราเกิดเป็นลูกลิเก ดูแล้วไม่เท่ถูกใจ จะไป จีบสาวที่ไหน ก็ไม่มีใคร มาสน หรือเราคนนี้มันจน หน้า มนคนสวย ไม่แล ตัวพี่มีแต่รักแท้
แต่ฉัน ไม่แค่สักหน่อย ผู้ชายเป็นร้อยเป็นพัน มีให้เลือกสรร มากมาย ถึงรู้หน้า แต่ไม่รู้ใจ กลัวถูกทิ้งไว้ ช้ำหมน
ลองมารักกับพี่ ดูสักนิด แล้วน้องจะติด กมล เอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยพูดจาแล้วก็เหมือนลิเกเล่ใครแล้วเขาก็เซโน พระน้องนางเห็นเด็ดพี่ไม่โกพี่พังพี่โทมันน่าน้อย ใจ แต่งตัวแล้วก็ดูเฉยเฉยเฮ้ยจนแล้วก็ทนไม่ไหวรสนิยมเรามันใช้ไม่ได้โอละนอโอละนายไม่มีใครปิ๊งเราเอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยมัวแต่เอิงเอิงเอยเรื่องรักก็เลยเสร็จเขาถ้าดีที่เลวความเร็วพอๆกับเต่ากินแฮวประจำเลยเรา
กินแอลประจำเลยเรา
ไข่แดงไข่ดาวเราไม่เคยลิ้มเลย จะมีละบางไหมสักคน
สองคน
มาสนใจคนเฉยเฉย เห็นใจก็ให้รีบมาเลยเออเงอเออเงออยากลงเอยสักที เออเงอเออเงอเงยเออเงอเงยเออเงอเงยพูดจาแล้วก็เหมือนลิเก เล่ใครแล้วเขาก็เซโน พระน้องนางเห็นเด็ดพี่ไม่โกพี่พังพี่โทไม่น่าน้อย ใจ แต่งตัวแล้วก็ดูเฉยเฉยเฮ้ยจนแล้วเขาทนไม่ไหว รสนิยมเรามันใช้ไม่ได้โอละนอโอละนายไม่มีใครปิ๊งเราเออเงอเออเงอเงยเออเงอเงยเออเงอเงยมัวแต่เออเงอเงยเรื่องรักก็เลยเตะเขาถ้าดีที่แล้วความเร็วพอๆกับเต่ากินแฮวประจำเลยเรา
แอลประจำเลยเรา
ไข่แดงไข่ดาวเราไม่เคยลิ้มเลย จะมีและบางไหมสักคน
สองคน
มาสนใจคนเฉยเฉยเห็นใจก็ให้รีบมาเลยเออเงอเออเงออยากลงเอยสักทีเออเงอเออเงอเงยเออเงอเงยเออเงอเงย เออเงอเออเงอเงยเออเงอเงยเออเงอเงย